สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ที่ขุนสถานนะครับ นี่นะครับ หน้าฝนน้ำตกนะครับ น้ำป่า น้ำป่ามานะครับ โอ้ย ดูนะครับ นี่คือน้ำป่านะครับ ไหลมาตามป่านะครับ โอ้ ถ้าตกเยอะๆนี่ลงมาเลยครับ เหมือนน้ำตกนะครับ ที่ขุนสถานนะครับ นี่ขึ้นมาขายสินค้าให้กับร้านพี่สมชายเลยแวะมาถ่ายทำดู เกิดจากฝนตกนะครับ บรรยากาศโดยรวม สถานนะครับ โอเคครับ ฝนตก น้ำป่าชักจะไหลหลากมากเลยนะครับ ขับรถช่วงนี้บนดอยอันตรายหน่อยนะครับ ต้องขับแบบระมัดระวังครับ โอเคครับสวัสดีครับ